เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่
จานใหม่เหรอ
อลหม่านจานใหม่
จานใหม่
อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke เอ ไอ จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ดค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ดนี่นะคะ และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยตู้เย็น เอ ไอ จาก ซัมซุงค่ะ แล้วตามด้วยผลิตภัณฑ์เซนโซไดน์มัลติแคร์ต่อด้วยวิกโซโกค่ะ
ค่ะ คุณผัดขา
ว่ายังไงว่ามาสิคะ
วันนี้คุณเชิญใครมา
คนนี้นะพี่นอกจากจะตัวเขาแม่เขาแล้ว
ค่ะ อ่ะ
เนื้อเรื่องงานที่เขาทำเนี่ยอุ้ย
เหรอ
เราจะต้องแบบว่าขนลุกขึ้นเป็นแผงนี้เลยใช่ค่ะ
ขนหัวลุกเลยเหรอ แสดงว่าต้องเป็นหนังผี
หนังผีค่ะ
เออ
หนังผีเรื่องสี่ป่าช้า
นี่คุณมาถึงสี่ป่าช้าไม่ตายเหรอแล้วเขามากับใครวันนี้เขามาใคร
ก็นั่นไง เขามากับหมามีเขาเออ
มามีนะคะ อ้าวมาพอดีเลย ขอเชิญค่ะ
มานี่เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดี
ะ
ร
ค่
เชิญเลยัค่ะหมามี
บน้องพิม
ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กับคุณแม่ เชิญเลยครับ
มาค่ะ นั่งกลางเลยนะคะ
ตรงนี้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวผัดกลับมานะคะ ทนคิดถึงนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เรามีตู้เย็นซัมซุงใช่ไหม
ได้
เอ ไอ น้ำเย็นเจี๊ยบออกมาจากตู้เลยค่ะ รอแป๊บหนึ่ง
มัวแต่เมาอยู่นั่นไปกดเออแขกเรามาตั้งนานแล้วสี่ป่าช้าเหรอคะหนูขา
ใช่ค่ะ
ป่าช้าเดียวก็น่ากลัวแล้วนะพี่ว่า
มีมีถึงสี่เลยค่ะ
มาถึงสี่เลยตายแล้ว
อุ้ยน่าทาน
ก็คือมันมีสี่เรื่องใช่ไหมคะ มีทั้งผีบู๊
ค่ะ ค่ะ
ผีดราม่าผีตลก
ผีบูผีดราม่า
แล้วก็ผีแบบผีแบบน่ากลัวมาก
ผีตลกแล้วก็ผีเป็นผีแล้วหนูอยู่ในผีไหน
ใช่ค่ะ part ดราม่าค่ะ แล้วก็มีความแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดราม่า อืม
มาแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ผาด
น้ำเย็นๆจากตู้เย็นซัมซุงเลยนะคะ ไม่ต้องเหมือนสมัยก่อนแล้วพี่ไก่ต้องกรอกน้ำใส่ขวดใส่กระป๋องไม่ต้องนะคะ
แช่ไว้เดี๋ยวนี้กดเลย
กดจากตู้ได้เลย
อยากกินอะไรก็กดเลยเออ
ถูกค่ะน้ำแข็งก็มีนะคะ
แล้วก็เขาเป็นมีเครื่องกรองน้ำในตัวด้วย
อืมสมบูรณ์อร่อยไหมคะ
อืม
น้ำดูแบบเย็นชื่น
เย็นชื่นใจค่ะ
เย็นชื่นใจเลยค่ะ
ใจนะคะ
นี่น้องเขาบอกเขาเล่นเป็นผีดราม่า
อ่ะ
เออ
เหรอ
อยู่ในในในเรื่องเขามันเขามีสี่เรื่องในในในหนังเรื่องนี้มีสี่ภาค
ค่ะ ค่ะ แต่วันนี้
ค่ะ
กล้าดียังไงที่จะมาท้าพี่ไก่ชิม นี่เขาเป็นแบบว่าลิ้นนางพญานะคะ
ไม่ใช่เราเป็นคนชอบกินอาหารรสจัดไงคะแล้ววันนี้บอกน้องจะพาคุณแม่มาทำเฮ้ยเราได้กินอะไรของอร่อยอร่อยแน่นอนเพราะว่าบ้านใครก็ต้องมีของอร่อยอยู่แล้วประจำบ้านแล้วฝีมือคุณแม่เนี่ย
ค่ะ อืม อืม
แหมถ้าไม่เด็ดจริงอะคงไม่มาแน่นอน
ค่ะ ใช่ไหมคะ
มาให้พี่ไก่ชิมเลย
เพราะคนดูทั้งประเทศเลยแม่
นี่
ถึงได้เลือกคุณแม่มาค่ะ <laughs>
นะ อ่ะไหนลองเล่าหน่อยความสนิทสนมกันยังไงบ้างอะคะ
ก็ก็ค่อนข้างสนิทกับคุณแม่ค่ะคุยกันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเพื่อนคนหนึ่งใช
ค่ะ อืม เหมือนเพื่อน่ นะคะ
เล็กๆก็เป็นลูกค่ะ
ค่ะ
พอวัยรุ่นก็เป็นเพื่อนแต่ตอนนี้จะเป็นลูกเขาแล้วค่ะ
ค่ะ
ทุกบ้านแม่พอเราพอเราพอเราโตกันหน่อย
มีดุนิดนึง
<laughs> ลูกเราก็จะเป็นแม่เราค่ะหนูก็โดนค่ะนี่
ใช่
ใช่ไหม
อืมเมนูไหนคะที่คุณแม่ทำให้ทานอยู่บ่อย
ก็ที่จะกินตั้งแต่เด็กเลยก็คือเป็นเมนู ปลาดอลลี่ white sauce ค่ะ
ๆอุ้ย
ว้าว
พี่ไก่ไม่ธรรมดานะ
ไม่ใช่ธรรมดานะคุณ
อืม
แล้ววันนี้คุณแม่จะทำอะไรให้ไก่ทานคะทะเล
ทะเลข้าวผัดต้มยำทะเลค่ะ
ข้าวผัดต้มยำทะเลนะคะท่านผู้ชม
เออ
อืมพูด
ต้มข้าวผัดต้มยำทะเลเนี่ยเราของเราสูตรร้านบ้านเราเนี่ยมันพิเศษกว่าบ้านอื่นยังไงคะ
พิเศษค่ะเพราะว่าใส่น้ำพริกเผาด้วย
ว้าว
ใช่ของแม่ก็
ไปเลยไหม
พี่ไก่
อยากกินยัง
แซ่บนะแซ่บนะ
ต้องแซ่บนะคะ
นะไปค่ะ
ต้องแซ่บไปเลยค่ะแม่ค่ะเข้าครัว
ไปค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะ
กันเลยค่ะ
วันนี้คุณแม่และน้องพิมพ์เราจะมาทำข้าวผัดต้มยำทะเลและให้พี่ไก่และก็พี่ผัดไทยได้ชิมกันจะหมูหรือจานละช่วงหน้ารู้กัน เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
ค่ะพร้อมนะคะช่วงนี้เต็มที่นะคะ
พร้อมที่สุดเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ช่วงที่สองนะคะสนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมค่ะไลฟ์รีและทิพยประกันภัยค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมวันนี้เราจะได้กินของอร่อยอร่อยแล้วเดี๋ยวไก่จะเตรียมของให้คุณแม่เองค่ะ
อืม
ได้เลยค่ะ
ใช่จะขาดไม่ได้นะคะเพราะคุณแม่บอกว่าเป็นแนวแบบต้มยำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องมีตัวนี้ค่ะน้ำพริกเผาไทยนะคะสูตรนะคะ ผสมต้มยำตราแม่ประนอมเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะเด็ดมากเพราะว่าเหมาะสำหรับปรุงต้มยำรสชาติเข้มข้นผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาตินะคะไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีและไม่ใส่วัตถุกันเสียสบายใจได้เลยค่ะ
เอาละครับนอกจากน้ำพริกเผาแล้วล่ะเมนูข้าวผัดต้มยำทะเลล่ะก็ยังมีวัตถุดิบอื่นๆดังนี้ครับผมและถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ลงมือทำได้เลย
เริ่มคุณแม่จะไก่ช่วยทำอะไรบอกมา
อ่ะแม่เริ่มมา
หนูทำอะไรไปบ้างเด็ดมะกรูดหั่นพวกนี้ได้ใช่ไหมคะ
เด็ดมะกรูดได้ <laughs> ใช่ค่ะ
อะไรบอกหนู
พี่ผัดเปิดเตาให้แม่ทีใส่กระทะให้แม่ที
มาก็มาเดี๋ยวนะ
ได้ค่ะ
อันนี้แม่ต้องการหั่นแบบฝอยๆหรือหั่นยังไงคะ
หั่นประมาณท่อนขนาดนี้ก็พอค่ะ
แค่นี้พอไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะ
น้องจะทุบให้
กระเทียมใช้ไหมคะใช้ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเก็บตำพริกใช้กี่เม็ดคะ
ไม่ไป
เอาแซ่บๆได้เลยค่ะ
หั่นดีกว่าไหมมัน
แซ่บๆนะคะ
เอา
จะแข็ง
โอเค
นี่แค่นี้พอ
เอาแค่นี้เหรอ
ของหนูนอกจากเล่น
หมายหมายถึงว่า แหละแค่นี้ก็พอ
มีหนังเรื่องสี่ป่าช้าแล้วแล้วมีผลงานอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ก็
ทำ
พอไหม
หนังเหมือนกันค่ะ
พี่ไก่ชอบแซ่บๆใช่ไหมคะ
หนังเรื่อง
ก็เป็นเป็นแนวแบบสยองขวัญแต่ก็
ใช่
หนังผีอีกแล้ว
แต่ก็ไม่ถึงหนังผี
แต่หน้าหนูสวยขนาดนี้หนูเล่นผีตลอดเลยลูก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หนังผีค่ะเป็นหนังแบบว่าแนวล้างแค้นฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ล้างแค้นฆาตกรรมอืม
ชื่อเรื่องโทรฆาตค่ะ
อ๋อถ่ายเป็นกำลังถ่ายอยู่
กำลังจะเปิดกล้อง
กำลังเปิดกล้อง
เล่นกับพี่ต่ายเป็นพักแล้วก็พี่ดูสัญญาด้วยใช่
อ๋อเหรอโอ้ยตัวละครดีเนาะ
ใช่
แล้วก็น้ำพริกเผาเดี๋ยวเกดตักให้เลย
ตะเร็ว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 
จะตักน้ำพริกเผาแล้วนะคะ
น้ำมันค่ะ
น้ำมันค่ะ
น้ำมันคะ
โอ้กลิ่น
คุณแม่เชิญเลยค่ะแม่สั่งเดี๋ยวหนูหยิบให้แค่กลิ่นก็โดนแล้วแม่ เอาอะไรฮะ
เอาอะไรคะ
ตะไคร้
อ๋อ
ตะไคร้
ตะไคร้อยู่
อ๋อใช่
ทุบ
นี่แม่จะทุบหรือจะตำหรืออะไรคะทุบใช่ไหมคะ
ใช่
ทุบค่ะแล้วก็
มา
แต่แต่หั่นท่อนเล็กนะคะ
มาเอาใส่แล้วนะทุกคนเตรียมอาจิ้วนะคะ
โอเค ใส่แล้วค่ะ นี่เราใส่เอากลิ่น แต่ตอนทานเราไม่ต้องทานไปด้วยนะคะ
โอ้ฉุนมาก
ไฟไฟโอเคไหมคะ
โอเคแล้วค่ะเมื่อกี้จะแรงไปนิด ทำกับข้าวไทยๆเราเนี่ยต้องเตา
นี่มะนาวค่ะ
มะนาว
คู่
เตาฟู
น้ำปลาค่ะ
ไฟอยู่นี่นะคะ
น้ำตาล
น้ำตาลทรายอยู่นี่ค่ะ เอาละ
ว้าว
โอ้ ใส่หมดเลยขนาดนั้นก็ต้องน้ำพริกเผาเพิ่มอีกแน่นอน นี่ค่ะ
เอา
ใส่น้ำพริกเผาก่อนนะ
หน่อยนะคะ
โอเคเดี๋ยวไข่ทานนิดนึง
หอมแล้วค่ะหอมแล้วค่ะ
คุณแม่เคยทำให้ทานไหมอันนี้
อันนี้ยังไม่เคยเลยค่ะ
ยังไม่เคยเหมือนกัน
ส่วนใหญ่จะทำแต่แบบอาหารฝรั่งบ่อย
ใช่
อ๋อเหรอ
โอ้
อืม
คุณแม่ถนัดอาหารฝรั่งเหรอคะ
โอ้โห
พอดีลูกๆเขาชอบนะคะก็เลยต้องไปทางนั้นแต่ถามว่า อาหารไทยได้ไหมได้
อืม นะ
อืม หอมไหมล่ะลูก
หอมอ่ะ
อีกหน่อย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 
เอาให้จัดๆนะแม่เอาให้รสจัดนะคะ
อ่าใช้ได้แม่น่าจะดี น่าจะดี
หน้าตาดีขอนิสัยดีด้วยนะ
อันนี้ใส่ตอนไหน
<laughs> อ๋อเขาไม่ใส่ตอนไฟมันจะขม
ใช่ถ้าใส่ตอนไฟมันจะขม
เดี๋ยวแล้วมาเลยโอ้โห
โอ้โห
จานสวยอ่ะ
ใส่ใหญ่มาก
น่าทานจังเลย
ได้ค่ะ
อืมน้ำมูกไหลมาก
อืม อืม
นี่ระเบิดลงเหรอคะเนี่ย
นี่ โชว์เลยค่ะนี่ ฝีมือคุณแม่
แม่ยุ่น
นะครับนะไหนๆมาแล้วทำอาหารให้ไก่ทานให้อร่อยแล้ว ก็ขอมอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยเอาไว้ใช้ในครัวนะ
เอาไว้ติดครัว
ค่ะขอบคุณนะ
ครับ
โอ้ขอบคุณค่
คะ
ขอบคุณครับ
ะพี่ไก่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณ
ค่
ค่
ไก่ช่วย
ะ
ะ
ถือ
เลิศอันนี้เลิศ
อืม
หอมมากพี่ไก่
หอมมากน่าทานมากค่ะคุณแม่ค่ะอ่ะพี่ผัดตักให้แม่เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่ไก่มาเลยค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
ขอบคุณ
เอา
มาค่ะพี่ไก่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะโทโทษทีนะครับ
ค่ะ
นอกจากคุณน้องเล่นละครเล่นหนังแล้ว คุณแม่ยังทำอะไรอยู่บ้างไหมครับตอนนี้ที่บ้าน
ตอนนี้คุณแม่ทำ interior ค่ะ
interior โอ้
โอ้ตกแต่งภายใน
ค่ะ ใช่
ตกแต่งภายในโอ้สุดยอดค่ะ
ตกแต่งภายในค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าได้ข่าวมาว่ามีบริษัทรับเหมาก่อสร้างด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
เอาติดต่อได้ยังไงบอกได้เลยค่ะ
พี่ต่อยังไงดี
<laughs> เอ่อบริษัท เอ็ม เค เอส Engineering อะค่ะแล้วก็ไป search ดูละกันนะ
ไป search ดูนะครับอาชิมก่อนแล้วช่วยบอกว่าอย่างนี้จะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่อ่าให้คะแนนคุณแม่เท่าไหร่
เราก็อยากชิมนะเนี่ยแล้วให้คุณแม่ชิมก่อน
ชิมเลยเดี๋ยวเราชิมกันให้คุณแม่ชิมก่อนพี่อยากเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกัน
ถ้าคุณแม่ชิมแล้วคุณแม่ให้ตัวเองเต็มสิบได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
แม่ชิมก่อนแต่กลิ่นดี
อื มอร่อยมาก
อืม
นี่
อะไรฮะ
อร่อยจริง
ไหนสิคะ
มาพี่ผัด
มาเลยค่ะ
นี่ดูคำเต็มเลยไหมเนี่ย
อร่อยอ่ะ
ได้ค่ะพี่ไก่
หนูกินอีกได้ไหม
อืมอืม
อืม อืม
ต้มยำต้มย
อืม
ต้มยำต้มยำ
อร่อยมาก
เนาะ
หอมอร่อยค่ะ
ำอืม
รสชาติกำลังดีเลย
คือครบรสชาติของต้มยำอะค่ะทีนี้ได้ตรงน้ำพริกเผาที่ช่วยชูรสขึ้นมานะคะ
อือหือ
อืม
ใช่
อร่อยจริง
ความหอมมันอยู่ที่ว่าเราใส่ใส่น้ำพริกเผาเข้าไปด้วย
อร่อย
อืมแต่ให้สิบด้วยคนหนึ่ง
อืม
เว้ย
อร่อยจริงนะเนี่ย
น้องฝากอะไรสักอย่างกับแฟนๆว่าติดตามน้องได้ที่ไหนอะไรยังไง
ได้ค่ะก็พิมพ์ขอฝากเออช่องทาง ไอ จี แล้วกันค่ะก็ P I M L A T T H ค่ะพิมพ์รัฐก็ยังไงก็จะมีอัปเดตข่าวสารอัปเดตการงานเรื่อยๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ไก่กับพี่ผัดไทยต้องขอขอบคุณแม่ว่ามาทำกับข้าวให้เราอร่อยอร่อย
ติดตามชมนะ ขอบพระคุณ
ค่
ทานขอบ
ค่ะ
ะขอบคุณ
คุณทั้งสอง
อร่อย
ค่
ท่านนะคะ
มาก
ะ
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
สวัสดีค่ะวันนี้ไก่ไก่วรายุฑมีอะไรมาแนะนำกับแฟนๆรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะคือไก่วราปริศนาฮาร์ทเซรั่มค่ะเนื้อเซรั่มบางเบาซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาก่อนแต่งหน้า มีส่วนช่วยให้ผิวชุ่มชื้น และดูเรียบเนียน เครื่องสำอางเกลี่ยง่าย ดูติดผิวอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่แห้งและไม่เป็นขุยค่ะ มีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยให้แลดูจางลงค่ะ ใบหน้าดูกระจ่างใส ข้อสำคัญมีสารสกัด สี่ อย่าง หนึ่ง เมลาซิโล มีส่วนช่วยเรื่องหน้าแลดูกระจ่างใส ไฮยาลูโรนิก เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สารสกัดจากใบชาเขียว มีส่วนบำรุงผิวให้แลดูสุขภาพดี เจเดมิส มีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้แลดูจางลงค่ะ อยู่ในไก่วราเซรั่มตัวนี้แล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ไก่ก็มีโปรเด็ดเด็ดโปรดีๆ มาให้กับแฟนรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ โปรพิเศษคือเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เซรั่มหนึ่งขวด จากราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท สิ่งที่คุณจะได้รับเซรั่มหนึ่งขวด พร้อม box set หนึ่งเซตหนึ่งกล่อง ประกอบด้วยอะไรรู้ไหมคะ หนึ่ง ลีฟกอสเจลล้างหน้าหนึ่งชิ้น ช่องทางการสั่งซื้อเหรอคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง หรือ add ไลน์ไก่วราค่ะ ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อค่ะ โปรนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท มีเซรั่มหนึ่งขวด จากราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท สิ่งที่คุณจะได้รับเหรอคะ หนึ่ง เซรั่มหนึ่งขวด พร้อม box set หนึ่งกล่อง ใน box set ประกอบด้วยลีฟกอสแล้วก็เจลล้างหน้าอีกหนึ่งชิ้น ช่องการทางสั่งซื้อเหรอคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง หรือ add ไลน์มี add ด้วยนะคะ ไก่วรา ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อไก่วราเซรั่มค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงที่สามแล้วนะคะสนับสนุนโดยเป๊ปซี่ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยค่ะช่วงแต่งตัวมากินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูไปหยิบเป๊ปซี่เย็นเย็นฉ่ำๆให้พี่นะ
เชือกแต่งตัวมากินนะ โอเคพี่จะรอรอตรงนี้เลยค่ะนะคะ
พี่นั่งอยู่ตรงนี้นะอืม
แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับหรือท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการไก่นะคะ ถ้ามีร้านอาหารไหนแนะนำที่อร่อยอร่อยบอกมาทางรายการได้เลยนะคะ ไก่จะพุ่งไปเลยค่ะ จะแต่งตัวไปกิน แต่วันนี้มีร้านหนึ่งเขาบอกร้านกินผักกัน เออทำไมต้องกินผักกันเออสลัดคาเฟ่นะคะ แต่เขาไม่ได้ไก่ไปกินสลัดแต่สิเขาเชิญไก่ไปกินสเต็ก เป็ดลมควันพี่ผัด
อะตกลงเป็นสลัดหรือสเต็กคะ
เขา ร้านชื่อร้านสลัดคาเฟ่แต่เป็นสเต็กเป็ดลมควัน
อ่าเขาเขากล้าแบบท้าประลองพี่ไก่อย่างนี้ต้องอร่อยแน่ๆนะคะ
อ่า นะ เขา ต้องอร่อยแน่นี่เดี๋ยวเราต้องชิมนี้ก่อน
ช่วงที่พี่ไก่ไปเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่อะคนดูพี่ไก่ชิมอาหารแหละ
ค่ะ
แต่ก่อนที่เขาจะดูพี่ไก่ชิมอาหาร
อืม
feedback ที่หนูได้รับนะเขาดูว่าพี่ใส่ชุดอะไร
ค่ะ <laughs> คราวนี้เราก็ไม่บอกต้องให้ให้คุณผู้ชมทางบ้านเดาเอาว่าสลัดคาเฟ่พี่ไก่จะแต่งชุดอะไร
ต้องติดตาม
อ้าติดตามพี่ไก่ไปก่อนนะคะ
บุยบุย แต่งเต็มตลอด
โอ้ยลูกโขงลูกข่างอะไรยะฉันมาหมุนโชว์ความสวยความงามของฉันนี่ฉันนัดนางมาวินเอาไว้ยังไม่มามัวแต่ไปหมุนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
มา มาแล้ว
เอ้าหมุนมาเลย
มาแล้วหมุนบ้างหนูหมุนไม่ไหวแล้วพี่ไก่
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าวันนี้ค่ะต้องตั้งสติค่ะเพราะว่าหนูพาพี่ไก่ค่ะแต่งตัวมากินเราสองคนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมารักสุขภาพกับร้านกินผักกันสลัดคาเฟ่ค่ะ
ดู แต่งตัวมากิน โอ้ยกินผักกันแต่เขาบอกว่าวันนี้นอกเหนือจากการกินผักแล้วเขามี
ค่ะ
สเต็กอกเป็ดลมควันอ่า
อ้ายเมนูเด็ด
ขอบอกนะคะเรื่องเป็ดลมควันเนี่ย
ค่ะ
ดิฉันชอบ
โอ้โห
แล้วดิฉันเคยกินมาหลายร้านแล้ว
เอ้ย
แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าอร่อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นอะไรหมุน
ไปร้านกันดีกว่าค่ะไปค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอะไรเอ่ย
ชื่อแม็ก
ชื่อคุณแม็กวันนี้คุณแม็กมาต้อนรับเราเองเลยได้ข่าวว่าร้านนี้
คุณแม็ก ค่ะ
ปลูกผักเองด้วย
ร้านนี้ปลูกผักเองด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเราเลือกเป็นออร์แกนิกเพื่อจะได้ปลอดภัยต่อลูกค้าด้วย
ร้านนี้ชื่อร้าน
ร้านกินผักกันสลัดคาเฟ่ครับ
กินผักกันตั้งอยู่ที่ไหน
พุทธมณฑลสายสองครับ
แล้วเบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
เบอร์โทรศัพท์เป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สามสี่เจ็ด
อะไรที่จานเด็ดของร้านนี้
จานเด็ดของทางร้านนะครับก็จะเป็นตัวอกเป็ดลมควันตัว
พี่เป็นคน love เป็ดมาก
อ่า
ถึงจะชื่อไก่ก็ตามแต่ชอบกินเป็ดกินเป็ด
ครับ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 
นะมาเดี๋ยวจะตัดให้ดู
ค่ะ
เร็วเข้ามาใกล้ๆดู
โห
ว้ายคุณดูคะนี่ฉ่ำ
ฉ่ำมาก
ดูสิเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่แล้ว
นี่โชว์
เป็ดสวยมาก
ดูเนื้อเป็ดสีแดง
ดีมากอืม
แล้วก็เส้นเนื้อเนี่ยเรียงกันเป็นเส้นเส้นเส้นเลย
ค่ะ เนี่ยเขาว่าเด็ดจริงไหมเนี่ยของที่นี่
มันยุ่ย
อ่า
แล้วนุ่ม
อ่า
ละลายในปาก
ค่ะยิ่งทานกับผักสลัดนะพี่ไก่เพราะทางร้านนี้เป็นออร์แกนิกนะยิ่งแบบเข้ากันค่ะแล้วก็แบบ
ฮะ อืม
ทำให้รสชาติมันดียิ่งขึ้นนะพี่ไก่นี่
เดี๋ยวพี่ไก่จะทานกับผัก
มีผักนะแนมเข้ามาด้วยแบบนี้
อืม
นี่ สำหรับเมนูเด็ดในวันนี้นะคะที่ร้านนำเสนอ
อืม อืม
ดีไหม
ดี
อ๋อ
มันไม่ตีกับรสเป็ด
อ่า
มันเป็นผักแล้วเจอกับซอสของเขา
ค่ะ
มันทำให้เด่น
แต่ทีนี้พี่ไก่ต้องบอกก่อนว่าคุณแม็กวันนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับ
พิซซ่าต้มยำกุ้งครับอยากอยากให้ลองชิม
พิซซ่าต้มยำกุ้งค่ะ
รสชาติจะแซ่บๆหน่อย
เหรอ
อ่า เตาถ่านด้วยใช่ไหม
ว้าว คุณอ้า
อ้าย
ย
อ้าววันละหมานมากวันละหมานจานเด็ดมาก
เห็นไหม นี่คุณขา
โอ้โห ยังไงเอ่ย
ตอนแรกเห็นหมกต้มยำกุ้ง
เออ
เฮ้ยเปรี้ยวกับชีสตีกันเนี่ยมันต้องไม่อร่อยว่ะ
อ่ามันจะเป็นยังไง
แต่พอดีเปรี้ยวมาตามนะเปรี้ยวไม่นำชีสมันมาก่อนแล้วเปรี้ยวตามมาที่หลัง
อ่า
มันก็เลยเกิดความอร่อยในความเป็นพิซซ่าต้มยำกุ้งค่ะ
โอ้โหเลิศมากคุณแม่ค่ะมีเมนูอะไรอีกคะที่น่าสนใจคะ
ก็มีเป็นพิซซ่าทรัฟเฟิลครับพิซซ่าเห็ดทรัฟเฟิล
โอ้โห <laughs> ถูกใจ กรีดมาก
อันนี้เป็นใครมาต้องทานเลยครับพิซซ่าอ่าเห็ดทรัฟเฟิลใช่
จริงเหรอคุณแม็กมันรู้เลยนะพี่ไก่ชอบทัฟเฟิลมาก
ท่านผู้ชมค่ะขอจะใช้มือ
ทานแบบฝรั่งเลยนะแล้วโอ้โห มันสะใจไหมน้องอร่อยไหมคะ หอมหอมมาก ไม่งกเลยอ่ะหอมมากเต็มเต็มคำกลุ่นในปากออกจมูก
คุณขา หอมทัฟเฟิลมาก
จริง
แล้วความความนุ่มของแป้งนะคะอันนี้เราต้องบอกก่อนว่าไม่ได้แป้งกรอบแต่เป็นแป้งบางที่นุ่มนะคะกินพร้อมกันแล้วมันไปด้วยกันมันไม่ได้แยกแป้งกับตัวทัฟเฟิลเลยขออนุญาต
ค่ะ อืม อ่า
เอากลับบ้าน
<laughs> โอ้โห เหมาแล้วคุณหนูไม่กลัวอ้วนเลยนะคะอร่อยแบบนี้นะคะต้องบอกเลยอลหม่านจานใหม่เด็ดของเรานะคะต้องมอบป้ายพี่ไก่
ใช่ก่อนบ้านไปขอปรบมือให้หน่อยนะแม่คุณ
อ่า
รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดขอมอบป้ายการันตีให้กับเมนูจานเด็ดสเต็กอกเป็ดลมควันค่ะ
เด็ด ค่ะ อ่า
พี่ผัดค่ะ
กลับมาแล้ว
อะไรรู้ไหมเอ่ยอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไปหาเขาฝากมาให้พี่ผัดด้วย
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณเจ้าของร้านนะคะ
หนูถามหน่อยสิไปยืนหมุนอย่างนั้นเวียนหัวไหมอ่ะ
นี่ ไม่ไม่เวียนค่ะยังปกติยังแข็งแรงอยู่นะคะคุณเป็ดลมควันเขาเนื้อนี่นุ่มเนียนละเอียดแล้วก็เคี้ยวไม่ติดฟันเลย
เลิศ
มันอร่อยจังเลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันหลังเรานัดจัดทัวร์ดีกว่า
อ่ะ
พาแฟนๆรายการไปชิมดีกว่าให้ให้แฟนๆโหวตเนาะว่าอยากไปร้านไหนเนาะแล้วให้คุณไก่แต่งเต็มอุ้ยไม่ได้สิให้คุณไก่แต่งเต็มทุกคนก็ต้องแต่งเต็มด้วย
ไปชิมดีกว่า เออ ไม่ เนอะ ไม่ได้สิ แต่งเต็มมาหมดเลยนี่นะคะ
เอ อน่าสนุกนะคะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วอ่ะนะคะเราก็กลับมาเจอกันอย่างนี้นะคะทุกๆวันอาทิตย์ค่ะเวลา
ใช่ ค่ะ
แปดโมงสิบห้า ทางช่องสามกดสามสิบสามแห่งนี้นะคะ
กับรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ บ๊ายบาย
เขาเป็นเจ้าของเมืองทองอารีนาหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
จริงไปพบกับน้องอารีนา
ดอ
เดอริงค่ะ
โอ้ยตัวจริงสวยกว่าในละครอีกนะเนี่ยเออ
ตลกดีนม
ถ้าปากมันว่างมากก็ไปกินขนมครกสิ
เออ
ไม่รู้ไงว่ากูไม่กินขนมครกหนูชอบรสชาตินี้อยู่แล้วแล้วของเธอเป็นไงพี่ชี่
เผ็ดนิดนึงอะครับ
เผ็ดนิดนึง
เนี่ยมายืนดัดจริตอะไรอยู่ตรงนี้คะทำทรงผมตีฟาร่ามาเชียร์
โอ้ยเสียงแจ๋วแจ๋วนี้นะน่าตบจังเลย
ใช่ครับพี่ไก่
ได้ข่าวว่าร้านนี้เพิ่งเปิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดีใจมากวันนี้นำเสนออะไรเรามาบ้างคะ
เนื้อปูผัดไข่เค็มค่ะ
ว้าวแสดงว่าต้องเด็ด